สวัสดีครับพี่น้อง
หลายกว่าตุ่ม
สวัสดี FC ทุกคนครับ เตรียมตัวครับ เตรียมตัว <coughs> เตรียมตัวขึ้นภาคเหนือ ไปแอ่วเหนือครับ
แอ่วเหนือบ่
ไปแอ่วสาวเหนือ ตอนนี้กำลังทำ <coughs> ตะแกรงครับ ทำตะแกรงใส่กันกระจกแตก
ตะแกรงย่างปิ้งไก่
นี่ครับ
ตะแกรงปิ้งไก่เนี่ย
มาใส่หน้ารถคันนี้ครับ
แต่กะตะแกรง ไป เขาเจ้าเผาสุกก็จะแบบ เฮ้ย ได้ป่ะ
ไปเล่นงานหินครับมื้อนี้ บัดนี้
วัด
อันเดียวกัน
แค่นี้แหละ
ไปเล่นงานหิน
มันสิหลายกว่านี้
ที่ลำปาง
มันใส่อันแก๊สเผา
โดยบ่าวสันครับ
ให้ไปเบิ่งเนี่ย
สันสายจก เดินทางพรุ่งนี้ครับ มื้ออื่น
มื้อเช้ายังมาแลงคือ
มื้อเช้ายังมาแลง โรเบิร์ตมาถ่าแล้วครับ โรเบิร์ตเรามารอแล้ว
รถพร้อมแต่คนยังไม่พร้อมครับ
สิไปใส่แยกหัวแยกครับคันนี้ แยกหินครับ กระแทกหิน ถอดบุ้งกี๋ออก นี่ครับ ถอดบุ้งกี๋ออก ใส่หัวแยก แยกหิน
มันเป็นสับหินเลย
อีดัดแปลงแกงใส่หน้ารถเพิ่นว่าหินเด่นใส่หน้ารถเพิ่น
ของงานตัวเอง
กำลังติดตั้งครับ โดย
ได้แล้ว
ท่านประยุทธ์
ตีมันบ่ได้
ทดสอบได้
ห้ามติ่งเป็นเด็ดขาด
ต้องเอาสีชมพูแล้วบัดนี้
นี่เป็นขี้เดียดอะไร สีชมพู ท่านข่อยเอาแล้วอยู่ดี สีชมพูยังบ่ข่อยบ่มักว่าหวานเบียวขนาดนี้เดียวนี่
ครับ ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับ ตอนค่ำๆ ครับ ตอนค่ำๆ เดี๋ยวไปเจอกันที่ลำปางครับ พ้อกันที่ลำปางพี่น้อง มีงานใส่กันไปครับ สู้ไปครับชีวิตคนเฮา คันนี้ไปก่อนครับ เดี๋ยวน้องสายฟ้าเขาไปนำก้นครับ น้องสายฟ้าเขาตามไปครับ ระยะทางประมาณ 400 เกือบ 500 กิโลครับ ขนย้ายโดยโรเบิร์ต ไปเดินทางปลอดภัยครับ เจอกันที่ลำปาง อีก 2 วันครับ น้องสายฟ้าเราจะขึ้นไป ตามด้วย โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ สวัสดีครับ